พี่น้อง ตำซั่วกุ้งสะดุ้ง โอ้โห ใส่หมักสะตอหลายๆจ้ะ
เอาเพิ่ม
สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องจ้ามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดวิธีทำให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วก็บ่ได้ไปนั่งถ่ายอันบรรยากาศข้างนอกเพราะว่าฝนตกตั้งแต่เมื่อวาน หากะเซาพี่น้องจ้าจื้น จื้นคักข้างนอกก็ได้ แซ่บคือเก่า อร่อยมาก มีพี่น้องหลายคนว่าถามเรื่องขนส่ง ตอนนี้ใส่ขนส่งหยัง ใส่สั่งครีมอะนะ ตอนนี้เป็น J&T เด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องกังวลว่าของสิฮอดหรือบ่ฮอด จะส่งปลายทางทั่วประเทศเด้อค่ะ มีปลายทาง ปลายทางบวกเพิ่ม 25 บาทนะคะ คันสำหรับพี่น้องที่บ่สะดวกโอน แต่ว่าถ้าสะดวกโอนก็ได้คือกันจ้ะ ลืมสอนเขา
ก่อนอย่างเดียว
กุ้ง แซ่บ
ครับสวัสดีครับ
บรรยากาศดีดี กินข้าวก่อนก็ได้นะเถาะ พริก
ลืมแนวให้โฆษณา
โฆษณาเอาเด้อ
เนาะพี่น้อง <laughs> เริ่มต้นจังได
ครีมสบู่เซรั่มเมื่อก่อนเหรอพี่น้องจ๋า
พี่น้อง อันนี้ครีมหน้าใส ครีมหน้าขาวสบู่หน้าใสพี่น้องแล้วก็มีเซรั่มนำ ถ้าสามรายการนี่420 บาทพี่น้อง ถ้า2รายการนี่270 บาทรวมส่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจทาง เพจก็พิมพ์คำว่าสนใจนะครับผมถ้าทาง YouTube ก็ กดลิงก์นะพี่น้อง สำนี้แล้วพี่น้องครับสวัสดีครับ
สอนมาดิ สอนเมียทำมาหา <laughs> สอนเมียทำมาหากิน
ตอบแชทต่อก่อน
บ่มีแดดเลยมื้อนี้ ฝนตกแต่เมื่อวานตกบ่มื้อบ่เว้น ผัวว่าสิพาไปไล่จับปลาจนปลานี่แหละพี่น้อง ปลาเต็มโอ่งแล้วมั้ง บ่ทันได้หอกันแท่หน้าอยู่
มันตัวคอยเนาะ
<coughs> ตกค่อยบ่ ตัวน้ำไหล
มีแต่ลม
จะต่อเม็ดหน่อยๆแซ่บๆ สวย แซ่บนัวครับ กุ้ง เสียง นกหยัง นกกระปูดบ่ กินอยู่เทิงเถียงนาคือเก่าล่ะพี่น้อง มันทรงจืดๆก็เลยบ่อยากลงไปปานใด เปรี้ยวจี๊ด ถั่วพู ถั่วพูก็สิเหี่ยวล่ะ <laughs> เสียดาย <laughs> ปู อ๋อ
ยังอ่ะ
หน้าปูกินส้มตำ อ๋อ อยู่เถียงบ่ ขอบคุณครับ
ฮะ ทำอะไร
ตอบแชท
ตอบข้อความลูกค้า
หนึ่งกับถ่ายคลิป
กินข้าวแล้วบ่จ้า
ยัง
งาม
เอาตักปลาไปปู เดี๋ยวปูเอานี่ไปนำ ต้มปลาไปนำ
โอ้ย เอาโลด เอาโลด
มีอยู่ เอาไปนำ เอาไปนำ
โอ้ย ลำไยนี่สิได้กินมื้อใดเนาะ ขี่รถผ่านไปผ่านมา มาติดไม้ติดมือจักเทื่อนี่ อย่า อย่า อย่าใจฮ้าย ไปซาเล้งรอบหน้านี่
อื้อหือ
เขมรเอาหยังไปปลูกเนาะ โอ้ บ่อยากไปเลยเถียงเว้ย ย่านอีหยัง ย่านเฮาแฮนบ่ เดี๋ยวไปรอตั๊กแตนนาลุงเว้ย บ่มีวะ ขาวงามปาน
อ๋อ ตั๊กแตนเจ้บ่
แม่น เขาจับกันเลยเด้ แต่ว่ามันยังโจนอยู่ ปีกไม่ทันเต็ม ว้าย คือสิพิเศษหลายอย่างแท้
<laughs>
ลาบก้อย ซอยแซ่
เอาไปลองกินเบิ่ง
ผัดเผ็ดอีหยังเอ่ย
ผัดเผ็ด <laughs> ว่าสิก้อยหรือบ่ก้อย
สิกิน เฮาบ่กิน โอ้ย กะละมังก็กะละมังเลดบาด
บ่มีแล้ว ชูผุ่นเบิด
ฮ้อน
เอากระดาษทิชชู่
บ่ บ่
อ่ะ คือได้ปะ
ได้อยู่ อยากไปเก็บเอาเด้อม่อน
ครับผม
สีแดงนั่นตัวประธานเขาหรอก
คืนวาน
เมื่อคืนบ่เสียสอง ว่าเดี๋ยวว่าเห็นง่วง
ครับ
ตื่นเช้ามาเห็นแต่ตะกลางมัน
อย่าลืมครับ ตอนบูขี่รถเข้ามา
แซ่บพี่น้อง หามะเขือต่อเบิดแล้วพี่น้องจ้า กินน้ำก่อน แซ่บนัว อยากให้เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศข้างหลังพี่น้องจ้า ตอนนี้หลังจากฝนตกมาใหม่ๆเนาะพี่น้อง มันแบบสบายตา ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าก็สดชื่นแฮงพี่น้อง บ่ฮ้อนบ่อ้าวคืออยู่กรุงเทพฯเด้ ตื่นขึ้นมามันแบบอากาศปลอดโปร่งบริสุทธิ์ นี่ล่ะ กลับมา เขาเอิ้นว่ากลับมาหยัง ดูแลปอดเจ้าของว่ะ นั่นล่ะพี่น้องจ้า เอา สำหรับมื้อนี้กะ พี่น้องท่านใดที่สนใจอยากใส่ครีมคือแอ๋วก็ทักพิมพ์คำว่าสนใจคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ปลายทางบวกเพิ่ม 25 บาทพี่น้องจ้า หนึ่งชุด ชุดน้อยกะ 270 สองชุดใหญ่กะ 420 บาทเนาะจ้ะ เอา สำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวลาพี่และน้องไปแล้ว เอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ